สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ 1 ลัคนาราศีเท่านั้นตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ 68 ดวงเศรษฐี กลับมาเตรียมรวยได้เลย โหรรัตนโกสินทร์ เดอะรัตนโกสินทร์เผยดวงหนึ่งลัคนาราศีดวงเศรษฐีกลับมาเงินแสนเงินล้านไหลเข้าไม่หยุดหลัง 15 กุมภาพันธ์นี้ ดวงเศรษฐีกลับมา เปิดดวงชาวหนึ่งลัคนาราศีโดยโหรรัตนโกสินทร์ เดอะรัตนโกสินทร์เปิดชัดๆ เตรียมตัวรับทรัพย์ใหญ่ตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปโชคลาภเงินทอง จะมากองตรงหน้าดวงชะตาสว่างไสวการเงินไหลมาเทมาแบบไม่คาดฝัน ลัคนาพฤษภตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไป ดวงเศรษฐีกลับมาให้หวังอีกครั้งกับสมบัติเจ้าคุณปู่ โชคลาภเงินทองมากองตรงหน้าดวงชะตาสว่างไสวเงินแสนเงินล้านหลั่งไหลเข้าบัญชี อย่าไปเสียเวลาแข่งเรื่องความสวย เพราะความรวยชนะเลิศแน่นอนรวยซะ ให้เข็ดรวยให้คนหมั่นไส้ รวยให้ข้างบ้านอิจฉานินทาว่าอวดรวย เสริมดวงให้โคตรรวย ทำบุญลงศพให้เจ้ากรรมนายเวรและบรรพบุรุษ เลี้ยงอาหารคนชรา และงดเนื้อสัตว์ใหญ่ในวันเกิดสุขภาพจะแข็งแรง สรุป ลัคนาพฤษภเตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่ดวงการเงินสุดปังในรอบปี ทำบุญเสริมดวงให้เต็มที่แล้ว รอรับความมั่งคั่งที่กำลังจะมา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ